มาตรฐานความเป็นมาของสายพันธุ์อเมริกันพิทบูลเทอเรีย บรรพบุรุษของสุนัขอเมริกันพิทบูลนั้น ซึ่งถูกนำเข้า ยู เอส เอ นั้น ตอนกลางศตวรรษที่ สิบเก้า ในอเมริกา สุนัขพันธุ์นี้นอกจากใช้สำหรับสู้กันแล้ว มันยังถูกนำมาใช้ในงานด้านอื่น ๆ ด้วย เช่น ใช้สำหรับต้อนฝูงหมูป่า ใช้เป็นสุนัขยาม สุนัขนี้ในยุคแรก ๆ จะมีขนาดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปอนด์ จนกระทั่งในประมาณกลางศตวรรษที่ สิบเก้า ในอเมริกาสามารถผสมพันธุ์ได้ขนาดที่มากกว่า ห้าสิบ ปอนด์ แต่ก็ยังเป็นส่วนน้อยจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หรือต่อจากนั้นขนาดของสุนัขจะใหญ่มากขึ้น โดยที่ความสามารถอื่น ๆ ไม่ได้ลดลง แต่ก็ยังมีจำนวนน้อยมาก สุนัขในปัจจุบันส่วนใหญ่ไม่ได้มุ่งพัฒนาที่ประสิทธิภาพเหมือนในยุคแรก ๆ ซึ่งในยุคแรก ๆ สุนัขในยุคแรก ๆ จะวัดคุณค่าได้เพียงอย่างเดียว จากการทดสอบเท่านั้น ปัจจุบันนี้มักจะมีคำกล่าวเป็นสัจธรรมว่า ใหญ่กว่าก็ย่อมดีกว่า ในอเมริกา เข้ามาแทนที่การวัดผลสุนัขในวิธีดั้งเดิมและผู้เพาะพันธุ์สุนัขส่วนใหญ่ก็เห็นด้วย มาตรฐานในปัจจุบันจึงมีขนาดสูงกว่าเดิมประมาณ สาม นิ้ว และน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าหนึ่งเท่าตัว ตลอดศตวรรษที่ สิบเก้า ผู้คนยังเรียกชื่อสุนัขพิทบูลแตกกันออกไป